สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็มาอัปเดตนะคะ โชค9ชั้นลูกผสมนะคะ ตัวนี้ จริงๆแล้วก็ด่างดีค่ะ ด่างดีด่างกระจายนะคะ ติดเป็นโทนสีส้มนะคะสำหรับ กระถางนี้นะคะ กระถางนี้ก็คือตอนะคะ ตอที่อยู่ในกระถาง 15 นิ้วนะคะ ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็น สินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน 8 ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ หรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ 9 ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ 60 70 80 นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียง 1 แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็น 1 แก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ 1ห่อนะคะ จะดื่มได้นาน 2-3 สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาทนะคะสำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ เป็น 620 บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปมีสมุนไพรด้วยกัน 8 ชนิด ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด ใช้น้ำอยู่ที่ 3 ลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ เคี่ยวนาน 20-30 นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียง1แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้อง ควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละ 150 บาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ 2-3 สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ 10 ห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ 1,170 บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ 1,220 บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นยอดของเขานะคะ ที่ได้ทำการยกยอดไปแล้ว เขาก็มีเชื้อของพวกทับทิมนะคะ ตัวนี้เขาให้ความด่างนะคะ ความด่างกระจายดีมากเลย ก็จะมาทั้งทางโทนส้ม ม่วง สนิมนะคะ อันนี้ก็ได้ทำการ ยกยอด ไปได้ เป็นเดือนแล้วค่ะ ก็เดือนกว่าแล้วนะคะ ก็จะมีใบนี้ค่ะที่เขาคายน้ำนะคะ ก็จะมีส่วนที่เสียประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่านุชได้ทำการยกยอดเขาในขณะที่ใหญ่มากๆนะคะ ถ้าไซส์เล็กกว่านี้ประมาณสัก8 นิ้วก็คงจะไม่มีปัญหาค่ะ ก้านนะคะ ก้านด่างดีมากเลย ก้านด่างแล้วก็ติดม่วง สำหรับต้นนี้ถ้าได้แสงดีๆนะคะ ตัวนี้จะเข้าสีสวยเลย เพราะว่า เขาด่างกระจายนะคะ ด่างกระจายดีมากเลย ตอนนี้ก็แข็งแรงดีแล้วนะคะ เพราะว่ายอดใหม่เขาก็แทงมาแล้วนะคะ แข็งแรงดีแล้วค่ะ ได้ทรงดีด้วยค่ะ ได้ทรงดีด้วย ค่ะ และส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อใหม่นะคะ ที่แทงมา ตอนนี้ก็มีอยู่ที่3ใบนะคะ กับอีก1หลอด แล้วก็มี หน่อใหม่กำลังมาอีกเหมือนกันค่ะ ก็จะมี1หน่อนะคะ 2หน่อ 2 หน่อรวมกับหน่อนี้ก็เป็น3แต่ว่า หน่อนี้นะคะ หน่อนี้ ระบบรากยังไม่มาเลยนะคะ ระบบรากยังไม่มาเลย ถ้าตัดนี่ก็คือจะต้องนำไปแช่น้ำค่ะ เพื่อให้ระบบรากเข้ามานะคะ ก็ เดี๋ยวจะรอดูอีกสักหน่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีก ต้นใหม่ค่ะ ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่จะแทงมาในของต้นนี้นะคะ เริ่มสวยแล้วค่ะ เริ่มมาสวย ความด่างนะคะ ด่างมาดีมากเลย ด่างมาดี สียังไม่ได้เท่าไหร่ค่ะ สียังไม่ได้เท่าไหร่ อันนี้ก็น่าจะเข้าเป็นโทนสีชมพูค่ะ ความเข้มความดำนะคะ ก็ยังมากลบอยู่แต่กระดูกนะคะ กระดูก ก็เป็น ทั้งด่างนะคะ ด่างแล้วก็เข้าสีม่วงด้วยค่ะ อันนี้ก็อากาศเย็นก็ ใบก็ยังไม่ได้แก่มากเท่าไหร่ด้วยค่ะ ก็ต้องรอทั้งใบแก่แล้วก็รอสีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมสีเขาว่าจะอย่างไรนะคะ น่าจะมาสวยค่ะ เพราะว่าเนี่ย ใบเลี้ยงนะคะ ใบเลี้ยงเขาเปิดมาดีมากเลย ใบเลี้ยงเปิดมาดีค่ะ ก็น่าจะมาสวย ต้นนี้ใหญ่เลยค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก เดี๋ยวรอดูอีกสักระยะหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าระบบรากมาก็จะแยกนะคะ หรือว่าถ้าระบบรากไม่มา เดี๋ยวจะรออีกหนึ่งใบค่ะ ถ้าระบบรากไม่มาก็คงจะต้องทำการ ตัดนะคะ แล้วก็นำไปแช่น้ำค่ะ เลี้ยงด้วยน้ำ เดี๋ยวระบบรากเขาก็จะมา กำลังจะเริ่มมาทรงสวยค่ะ กำลังจะมาทรงสวยต้นนี้ สวยแน่นอนค่ะ สวยแน่นอน ก้านก็ ม่วงๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับนี้สวัสดีค่ะ